ครับ มาสู่ทางอันนี้ครับ ที่ครับ นะครับ นี่ครับ อาชีนะครับ ไกลครับ สวนไร่บุ่งครับ นี่บุ่ง ไอ้ดู ดูให้ครับ ที่ครับ วิธีคน โอ้ มันครับ โอ้ หัวแอกนะครับ เอ็นโผครับ นี่ครับ คือให้ทำให้ครับ นี่ครับ อันนั้นก็คือไร่ทองขาวครับ นั่นนี่ครับ ที่เล่นดีครับ นะครับ นี่ นี่ ที่ โอ้ นั่นคือยันนะครับ นั่นครับ นี่ครับ ภูผาแอก ยายภูผาแอก วิธีทำ นี่ครับ สุดยอดครับ ร้านนี้ครับ ชื่นชมนะครับ สุดยอด เสร็จแล้วครับ ครับ นะครับ ครับ แล้วลุงครับ นี่ครับ ยาอาชีไร่ในทางครับ นั่นทางเขา ทางเขาครับ อย่างนี้เอาเรียนได้ครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พยายามผ่านไปข้างหน้าครับ ไหน โอ้ ผักนี่ครับ ที่ไหนผัก นี่ครับ ไหนครับ นี่ครับ ดูนั่น เยอะๆ ครับ นี่ครับ ไก่ ดูครับ ที่อิฐครู ดูนั่น พออุ่นคอ ในอุ่นคอที่อยู่นั่นครับ อุ่นคอ ขาของเขาครับ นี่ห้วยหาดครับ หาด เป็นร่องห้วยครับ ที่นั้นให้เข้ามา สองครับ ยอดหาดเลยครับ นี่ ท่านผู้การนินครับ อาทิตย์ ที่คน ยอด โอ้ ลน โอ้ แรงแรงนะ ที่หั้น มีชาติที่เฮิงเป็นรอยอันนี้ทุกคน นะครับ นี่ครับ แห่ มันอีกเป็นท่าครับ เราจะแชร์จอเลย เอ็นจีคาที่นะครับ บ๊ายบายครับ